พอดีแท็กพลันยูเขาลงพื้นที่ไปกับคุณพี่ ร่วมกตัญญูก็เดี๋ยวก็ถ้าเกิดเผื่อมีอะไรที่เขาสับสนอลหม่านเออฉันก็สายตรงยกหูหาผู้บริหารระดับสูงระดับแซบได้เออประมาณนี้ช่วยเขาแบบนี้นะคะให้ฉันไปแบกไปหามช่วยในพื้นที่ฉันก็เอ่อน่าจะไม่รอดหรอกเพราะว่าจะกลายเป็นเป็นภาระเขาซะเปล่าเจ้าหน้าที่จะมานั่งดูแลฉันแทนที่จะไปดูแลช่วยเหลือประชาชนนะแล้วก็ที่บังเอิญว่าฉันก็ไม่ถนัดที่จะไปผัดข้าวผัดซะด้วยสิกูไม่ถนัด ไม่ถนัดที่จะผัดข้าวผัดอะนะ ล่าสุดคุณพี่นิพิฏฐ์อินทรสมบัติอดีตสสในพื้นที่ภาคใต้ แซะนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่าโอ้เฉพาะนั่งกินข้าวเนี่ยก็ชั่วโมงครึ่งละเฉพาะไปผัดข้าวผัดก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งเฉพาะที่ ไปลงเรืออีกชั่วโมงหนึ่งไปเดินตะลึงตะลึงอีกประมาณสามสิบนาทีทั้งหมดนั้นปรากฏว่าบัญชาการหาอะไรยังไม่ทันอะไรสักอย่างหนึ่งปรากฏมอบหมายเฉพาะธรรมนัสอย่างเดียวจากนั้นปุ๊บกลับมาอีกทีแม่งตกใจน้ำท่วมมิดคอประชาชนคนตุยตกใจอีกทีหนึ่งปุ๊บโอ้หลังจากนั้นบ้านเมืองก็ได้มีการเอาละรัฐบาลเอาไม่อยู่แล้วล่ะก็เลยสั่งทหารออกทหารก็ทั้งรบทั้งแบกปุยแบกตึกโบกปืนไปแบกแบกโบกปืนแบกโบกปืนแบกเฮ้ยทหารทำทุกอย่างเลยจากนั้นปุ๊บกองบัญชาการทหารสูงสุดก็เลยสั่งทหารทุกเหล่าทัพออกฟึ่งวันนี้เที่ยงทหารเรือถึงแล้ว นะทหารเรือถึงแล้วนะจริงๆเนี่ยทางทหารเรือและต่างๆทหารเรือหน่วยซิลหน่วยอะไรต่างๆหน่วยแบบเดียวกันกับ ถ้ำหลวงอ่ะควรจะออกตั้งแต่ประมาณสักวันที่ ยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยน่าจะออกตั้งแต่แรกแล้วแหละแต่ปรากฏว่าอีผู้ว่าสงขลามันยังไม่ประกาศหาอะไรเลยเออแล้วก็ขณะเดียวกันนี่ตอนนี้ยังหาผู้ว่าสงขลายังเจอไม่รู้เป็นศพหรือยัง ตอนนี้ประชาชนยังหาผู้ว่าสงขลาไม่เจอนะไม่รู้เป็นศพไปหรือยังไม่รู้ว่าบ้านโดนน้ำท่วมหรือเปล่าแล้วออกจากบ้านมาหรือยังออกออกจากจวนมาหรือเปล่าจวนโดนน้ำท่วมไหมตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยตอนนี้ยังคนยังหาซากศพของผู้ว่าสงขลายังไม่เจอนะตอนนี้ตอนนี้อะนะตอนนี้ตอนนี้เลยนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกอกตกใจมากตอนนี้ยังหาผู้ว่าไม่เจอ เออเออยังหาผู้ว่าไม่เจอแม่งไม่รู้อยู่ไหนนะอันที่หนึ่งอันที่สองก็คือนายกเทศมนตรีนายกเทศมนตรีที่ ใส่ผ้ากันฝนสีฟ้าแล้วก็ยืนเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็เดินไปบอกว่าตอนนี้น้ำระบายออกไปเดี๋ยวเราน้ำจะแห้งน้ำจะลดน้ำจะหมดน้ำจะน้ำลดจะตอผุดนะครับตอนนี้ผมได้มีการวางแผนไว้เครื่องสูบน้ำมีสิบแปดเครื่องจากนั้นปุ๊บเดี๋ยวเราจะวางแผนอย่างนี้แล้วก็ระบายน้ำไปสองแสนต่อมวลน้ำลดต่อตอผุดผุดลดลดผุดผุดประประประเราเอาอยู่เราได้แก้ปัญหาพี่น้องประชาชนนะ ของเราชาวหาดใหญ่ของเราเดินไปเดินมาแม่งไม่รู้ตกหลุมน้ำตรงไหนไม่รู้ตกตาน้ำตรงไหนปัจจุบันนี้ยังหาศพไม่เจอเลยนะน้ำตรงไหนปัจจุบันนี้ยังหาศพไม่เจอเลยนายกเทศมนตรี อืม ตอนนี้ก็ยังหาศพนายกเทศมนตรียังไม่เจอเหมือนกันเพราะว่าเดินเดินเดินแม่งฝนตกฝนก็ตกตกจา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 กประชาชนก็ไปเชื่อนายกเทศมนตรีเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยน้ำมันก็ท่วมทุกปีใช่ไหมทีนี้เขาประชาชนเขาก็ประเมินไม่ถูกเขาก็ประเมินตามที่นายกเทศมนตรีประเมิน นะปรากฏว่าประชาชนก็ไม่ได้มีการเอ่ออ๋อธงเขียวอยู่อ่ะประชาชนก็อ้อธงเหลืองอยู่อ้อธงเขียวอยู่อ่าธงเขียวก็คือยังปลอดภัยอยู่ก็คือยังอยู่ในบ้านได้อีกแป๊บหนึ่งผ่านไปห้านาทีแม่งพ้นแดงธงแดงขึ้นฟึบธงแดงขึ้นฟึบเลยพอธงแดงขึ้นฟึบแปลว่าอะไรอพยพร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรละคอมิดคอแล้วเอออพยพไปไหนล่ะมึงเรือก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีทีนี้เขาต้องต้องลอยคออยู่ภายใต้หลังคาบ้านตัวเองอ่ะ อพยพไม่ทันแล้ว มนตรีหาดใหญ่ เออกูก็ปวดหัวตอนนี้ยังหาศพสองคนนี้ไม่เจอนะได้ข่าวว่าประชาชนเนี่ยยังหาศพอีกสองตัวนี้ไม่ไม่เจอไม่รู้ว่าจมอยู่ตูไม่รู้ว่าจมอยู่ตาน้ำไหนแล้วตอนเนี้ย โอเคจบข่าวไปอะนะข่าวแรกของวันจ้ะข่าวแรกดร.มัลลิกาเล่าข่าวแค่นี้แหละข่าวที่เหลือก็คือกองทัพเรือถึงแล้วกองทัพบกถึงตลอดกองทัพอากาศเอาเฮลิคอปเตอร์ไปตอนนี้คอปเตอร์อะไรต่างๆของกองทัพบกกับกองเรือกองทัพอากาศไปหมดแล้วเรือหลวงจักรีนฤเบศรจอดแล้วแล้วก็ปรุงอาหารให้ประชาชนส่ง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 แล้วก็บรรดาพวกหน่วยซิลหน่วยกล้าตุยต่างๆของพี่ๆเนี่ยน้องๆเนี่ยลงไปหมดแล้วถึงแล้วตอนนี้เที่ยงนาฬิกาสามสิบนาทีถึงแล้วถึงแล้วสงขลาถึงแล้วและนอกจากนั้นกองบัญชาการกองทัพอากาศกองบัญชาการกองทัพบกและกองบัญชาการกองทัพเรือประสานงานโดยกองบัญชาการทหารสูงสุดแล้วก็มีผู้พันเบิร์ดเป็นคนเนี่ยโฆษกนะโฆษกรัฐบาลอยู่ไหนกูไม่รู้กูไม่รู้จักเลยแต่โฆษกเบิร์ดมาเป็นโฆษกอีกแล้วนะพอเขมรโฆษกเบิร์ดก็มาพอถึงเรื่องเวลาสงขลานะคะเจอน้ำท่วมโฆษกเบิร์ดก็มาทหารตลอด นะจากนั้นปุ๊บนะก็ได้มีการประสานงานว่าหน่วยไหนต้องเข้าซอยไหนเข้าซอยอะไรซอยแปดซอยนู่นซอยนี่ซอยเก้าซอยสิบเข้าแต่ละซอยแต่ละซอยปุ๊บปึ้งปึ้งปึ้งเขาเรียกว่าเอาสถานการณ์เต็มธงรบของการรบทัพจับศึกเนี่ยเข้าไปแต่ละซอยเลย ส่วนไอ้บรรดาพวกเอกชนทั้งหลายสุกุตงสุกุตีอะไรต่างๆถ้าเกิดขี่ไม่เป็นเดี๋ยวหน่วยซิลไปขี่ให้แล้วก็ฟึ่ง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 ไปแล้วมึงเกาะขานะมึงเนี่ยคนที่รู้จักซอยเนี่ยมึงจงกล้าหาญหน่อยแล้วก็มึงใส่เสื้อชูชีพแล้วเกาะเอวทหารไปเลยมึงเกาะเอวทหารเลยแล้วจากนั้นมึงก็ให้เขาเนี่ยมึงบอกทางเขาแล้วก็ให้เขาเนี่ยเข้าซอยไปเอาพ่อเอาแม่มึงออกมาโอเคนะตามนั้นเลย ตามนั้นเลยพี่น้องประชาชนกลับมาตอนนี้ดร.มัลลิกานี่ข่าวที่สองกองบัญชาการทั้งหน่วยซิลหน่วยยุทธนายกเวทีกโยธินหน่วยทหารหน่วยนั่นหน่วยนี่ทุกหน่วยอยู่พื้นที่และส่วนส่วนกองบัญชาการกองทัพบก แม่ทัพภาคที่สี่ลุยลงพื้นที่อยู่ตลอดตั้งแต่วันแรกเลยนะตอนนี้ก็ระดมนะตอนนี้ก็ต้องเป็นยุทธศาสตร์ทหารแล้วมึงแม่งอีพวกนายกเทศมนตรีสมนเตอร์อะไรต่างๆพวกนั้นไม่ต้องไปฟังมันแล้วเพราะว่าแม่งไม่รู้เรื่องไม่รู้ลูกเมียมันตุยหรือยังจมน้ำอยู่หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนายกเทศมนตรีอ่ะ แทนที่จะบอกให้ประชาชนคนอพยพแต่คนย้ายตั้งแต่แรก ตั้งแต่วันแรก ประเมินผิดประเมินถูกประเมินผิดประเมินถูกอยู่นั่นให้ประชาชนต้องจมน้ำให้ประชาชนต้องตุยต้องต้องลอยคอให้ประชาชนประเมินไม่ถูก ประชาชนชาวใต้ก็ต้องเชื่อคนใต้ประชาชนชาวหาดใหญ่ก็ต้องเชื่อนายกเทศมนตรีคนหาดใหญ่ไม่เชื่ออุตุนิยมวิทยาเชื่อนายกเทศมนตรีหาดใหญ่แต่นี่มึงเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เขาให้มึงเป็นนายกเทศมนตรีเสือกเดินเป็นอินฟลูเอนเซอร์บอกว่าเอาอยู่เอาอยู่เป็นยังไงล่ะมึง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนาทีที่เวลามึงเซ่อเซ่ออยู่มึงไม่รู้เรื่องรู้ราวมึงก็โทรศัพท์หาอุตุนิยมวิทยาบ้างก็ได้โทรศัพท์ก็มีนี่ ทีนี้ได้ปรากฏว่าเป็นยังไงล่ะประชาชนต้องไปลอยคอรอมึง บอกว่าเอาอยู่เอาอยู่ระบายน้ำได้ระบายน้ำได้ระบายน้ำบ้านพ่อมึงเนี่ยสิฝนก็มาอะไรก็มาพายุก็ไม่หยุดแล้วฝนก็ตกสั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 กมึงก็ประเมินสิเอออีนี่มึงประเมินไม่ถึงแล้วมึงให้ประชาชนนั่งลอยคอสงสารประชาชน แล้วประชาชนก็ดันเชื่อมึงอีกนี่กูก็ปวดหัวกับมึงจริงๆเลยไอ้นายกเทศมนตรีแล้วทีนี้ลูกผัวตัวเมียมึงเป็นยังไงแม่ยายมึงเอาขนออกมาได้ยังขนแม่ยายออกมายังแม่ยายมึงอะแม่ยายนายกเทศมนตรีนะขนออกมาหรือยัง ฮะอ้าวมึงมึงจะพูดอะไรกูยังไม่ได้ปักตะกร้าเลยเลยแล้วแล้วมึงมึงมาว่ามึงบล็อกกูทำไมมึงบล็อกกูทำไมกูพูดถูกกูพูดไม่ถูกตรงไหนว่ามึงบล็อกกูทำไมเนี่ยวะกลั่นกรองกูอีกละฮะ อ่าอีนี่เนาะกลั่นกรองกูอีกละอ่ายื่นคำร้องยื่นคำร้อง บล็อกกูอีกแล้วบล็อกกูอีกแล้ว กูกำลังพูดอะไรดีๆแล้วมึงบล็อกกูตลอดเลยอี TikTok อี TikTok มึงนี่นะเป็นข้าทาสบริวารรัฐบาลไทยหรือยังหรือหรือยังไงวะกูพูดอะไรถึงรัฐบาลพูดอะไรถึงราชการนี่มึงไม่ได้เลย TikTok มึงบล็อกกูตลอดเลยทำไมมึงโดนกลัวโดนจับหรือไง กูพูดอะไรถึงรัฐบาลไทยเนี่ยมึงบล็อกกูตลอดเลยทำไมไอกระทรวง ไอ ซี ที กระทรวง ไอ ซี ที รัฐมนตรีเป็นลูกเนวินเนี่ยนะทำไมเขากวดเข้มงวดกวดขันกับมึงหรือไงฮะเฮ้ยมึงไม่นะ เนวินเนวิน เนวินวินวินเนี่ยเขาเนี่ยสนับสนุนเรื่องเสรีภาพมึงไม่ต้องเป็นกังวลรัฐมนตรีเนี่ยลูกชายเนวินเนี่ยนะถึงแม้เขาจะเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกแต่ว่าในอนาคตเขาต้องเป็นหัวหน้าพรรคแหละ เออในอนาคตเขาอาจจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงไม่ต้องไปกังวลอะไรมันมากเขาเน้นเสรีภาพ เสรีภาพจ้ะ ประชาชนนะดูดิ อีหาเรื่องดีๆมีสาระประชาชนเขากำลังตกระกำลำบากเวลาพูดถึงอีนี่แม่งบล็อกบล็อกบล็อกสกัดกั้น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 อีหาอีควายทีเรื่องเนี่ยขายแฝดขายฝีอะไรต่างๆแม่งมึงปล่อยให้เสรีขายฝีอย่างเสรีในตลาด TikTok อีควายเอ่อขายของโกงชาวบ้านบ้างอะไรบ้างแม่งปล่อยให้ขายใน TikTok อีควายเออใครจะบอกว่า love TikTok I love TikTok I love TikTok กูเนี่ยกูจะด่าว่าอีไฟ TikTok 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 อี TikTok อีไฟอี TikTok อีไฟอี TikTok อีไฟกูเอออี TikTok อีไฟ เออเอาไงเอาเอากับกูสิกูไม่ love TikTok หรอกกูไม่ love TikTok มึงชอบบล็อกกูเอออีต็อกอีไฟอีไฟ TikTok อีไฟ TikTok อีไฟ TikTok อ้าวเป็นยังไงมึง เอ ไอ มึงจับได้ไหมล่ะอีไฟ TikTok อีไฟ TikTok อีไฟ TikTok เอออีห่าบล็อกกูอยู่ได้เวลากูพูดถึงอะไรเรื่องชาติบ้านเรื่องบ้านเรื่องเมืองเนี่ยฮะแล้วมึงเนี่ยเป็นพวกพ่อค้าเล่มาหาแดกเอากันกับแผ่นดินไทยแล้วมึงมาหาแดกเอากันกับค่าแรงพวกกู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมึงขูดรีดเอาจากพวกกูไปขายอะไรก็ไม่ขายอะไรต่างๆแม่งค่าแพลตฟอร์มมึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บจากพวกกูกูขายรีบขายแป้งขายแสงขายแสอะไรต่างๆปรากฏว่ามึงเนี่ยเก็บจากกูไปตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ทำหาอะไรเอาแต่บล็อกกูเอาแต่บล็อกกูเสือกเก็บไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีไฟอีไฟอีไฟ TikTok I love TikTok I love TikTok กูบอกอีไฟ TikTok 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 อี TikTok อีไฟ แปลว่าอะไรคะดร.มัลลิกาคำด่าเมื่อกี้มันแปลว่าอะไรอ๋อแปลว่า TikTok สบายดีไหม อีไฟ TikTok แปลว่า TikTok มึงสบายดีไหมเออ TikTok สบายดีนะอะไรเงี้ยอีไฟ TikTok <laughs> อี เอ ไอ มันก็จะจับว่าอ๋อ อีห่าเรื่องชาติเรื่องบ้านเรื่องเมืองเขื่องในอีอีสระแอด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 แฟดแฟดฝี อืม อีห่า ปวดหัวจริงๆ กูพูดถึงใครกูไม่ได้พูดถึงใครเลย กูพูดถึงออเดอร์อะไรต่างๆที่เวลามันยกเลิก เออ สวัสดีทุกคนอ่ะ แต่บ้านดร.มัลลิกาไม่มียกเลิกอะไรหรอกเออเออเพราะมันเป็นลูกค้าของจริงหมดไงเออเออเออลูกค้าลูกค้าลูกค้าของไม่จริงบางอย่างมันยกเลิกยกเลิกบางทีกูก็น่าสงสัยกูอยากให้ตำรวจตรวจสอบจริงๆเลยได้ข่าวว่าตำรวจตรวจสอบอยู่ได้ข่าวมานะว่าตำรวจเขาตรวจสอบอยู่ตำรวจตามไม่ทันต้องไปอบรมใหม่ <laughs> ตำรวจบอกมึงขายกันยังไงวะงง มีคนมีคนเข้ามาแซะดิฉันว่า กลับดอยไหมโอ้ยกลับดอยยังไม่ได้ค่ะทำไมล่ะเออพอดีดอยหมึงมันไม่ว่าง นะคะยังไม่กลับดอยหมึงค่ะโอเคนะคะจบเนาะโอเคค่ะ มึงกลับไปก่อนเถอะดอยมึงอ่ะดอยดอยหมึงอ่ะเออมึงกลับดอยหมึงของมึงไปก่อนนะคะแต่พอดีดอยบ้านดอยกูยังไม่ว่างโอเคนะดอยกูยังไม่ว่างดอยกูตอนนี้กำลังปลูกลูกพลับอยู่ดอยกูยังไม่ว่างเอ่อแต่ดอยมึงอ่ะดอยหมึงของมึงอ่ะมึงกลับดอยหมึงไปก่อนโอเคนะดอยหมึงของมึงมึงกลับดอยหมึงไปก่อนโอเคจ้า อืม ทำไมอยากจะบูลลี่คนอยากอยากจะบูลลี่คนบนดอยอย่างนี้ บังเอิญบ้านกูอยู่ตีนดอยอยู่ข้างติดกับแม่น้ำยม เป็นราชอาณาจักรล้านนาเก่าแต่ทีนี้มึงอยากจะบูลลี่อีพลมึงเห็นหน้ากูมึงเห็นหน้ากูพะเยาเชียงใหม่ลำปางแพร่น่านมึงคิดว่าทุกคนเป็นคนบนดอยอย่างงี้อยากจะบูลลี่คนบนดอยอย่างงี้อ่ะมึงอย่ามีชีวิตเลยมึงจะบอกมึงให้นะไม่ว่ามึงเนี่ยจะอยู่ที่ดอยหมึงหรือดึงดึงหมาที่ไหนก็ตามแต่นะทุกคนชีวิตเขามีค่าหมดแหละ แต่ว่าอย่างอย่างอย่างพูดตรงๆเลยนะชีวิตเนี่ยที่ระกำลำบากเยอะยากแย้นแสนเข็ญอย่างมึงกับโคตรพ่อโคตรแม่มึงเนี่ยมึงสู้กับอีกคนที่บนอยู่บนดอยเขาเนี่ยนะขายลูกพลับขายส้มขายแสงขายสุขขายแสงขายสร้อยอยู่บนดอยปุยเนี่ยนะมึงสู้เขาได้ไหมเปล่า มึงสู้เขาได้เปล่ามึงไปบูลลี่เขาว่าคนบนดอยหรือมึงไปรู้กับดอยไหนเนี่ยฮะดอยหมึงของมึงเนี่ยมันสู้ดอยเขาหรือเปล่าได้หรือเปล่าดอยหมึงของมึงอะชีวิตโคตรพ่อโคตรแม่มึงดอยหมึงของมึงอะดอยหมึงของมึงอะสู้ชีวิตของคนดอยอื่นเขาได้หรือเปล่ากูถามมึงนิดนึงแค่นั้นแหละชีวิตดอยหมึงของมึงอะลำบากไหมอากาศข้างบนกูสบายดีแต่อากาศข้างล่างของมึงเป็นยังไงฮะอีดอยหมึง อืมกูก็ไม่ได้อยู่ดอยหนังหรอกนะกูเนี่ยเป็นเจ้าแม่อาณาจักรล้านนากูไม่ได้อยู่ดอยไหนหรอกแต่กูรำคาญเวลามึงเนี่ยจะพูดกันแนะกันแหนคนน่ะนะมึงจะแนะกูแต่มันกระแทกไปถึงคนอื่นเขาเนี่ยถ้ามึงจะมากระแนะกระแหนกูเนี่ยนะมึงเนี่ยร่ำรวยให้ได้เท่ากูก่อนเข้าใจไหมอีดอยมึงเข้าใจยังอยู่สุขสบายมีนะคะบริวารข้าทาสบริวารหวานเครือให้ครบเท่ากูก่อนนะมึงมีชีวิตดีๆให้เท่ากับดร.มัลลิกา and แม่ and พ่อ and แม่ and ทุกคนอย่างกูก่อนมีชีวิตให้ดีเหมือนเท่าที่กูมีก่อนแล้วมึงค่อยมานั่งแซะกูนะโอเคนะอีดอยมึง อีฮา อีควาย อีส้นตีนอีสตึก ฮะ อีฮาชีวิตตัวเองดีนักหนากูเห็นอยู่โปรไฟล์แม่งก็ไม่มีจะแดกอีควายสึกมานั่งแซะคนอื่นเขา มึงชีวิตมีความสุขเหมือนกูให้ได้ก่อนก่อนที่มึงจะมาแซะกูว่าดอยดอยไหนนะฮะไอ้ดอยมึง เข้าใจเปล่า เข้าใจยัง ขนาดกูมีต้นไม้ร้อยปีกูยังไม่ไปนั่งใต้ต้นไม้เลยทำไมละยุงกัดเดี๋ยวลิ้นไรมาไต่ตอมไม่ได้หรอกเดี๋ยวลิ้นไรมาไต่มาตอมเดี๋ยวผิวไม่ดีเดี๋ยวผิวไม่สวยไม่หรอกโอเคยังว่าไงอีดอยมึง มึงกลับมาเถียงก่อนอีดอยมึงอีดอยมึงมึงกลับมาเถียงกูก่อนอีห่ามึงจะไม่สำลากเสร็จแล้วมึงฟาดออกไปมึงรอกูฟาดกลับด้วยเวลามึงฟาดกูมึงรอกูฟาดกลับด้วยกูเกิดมาเพื่อฟาดอีควายกูเปิดติ๊กมา TikTok เนี่ยกูไม่ได้เปิดมาให้ใครฟาดนะกูเปิดมาเพื่อฟาดมึงอีควายอีดอยมึง พ่อแม่ยังเป็นโรคตับโรคไตรักษาไม่หายอยู่เลยแม่มึงเสือกมานั่งแท็กมานั่งแซะกูอีควาย โอเคนะจบไปค่ะ สมองไวจริงๆครับดร.มัลลิกาด่าไฟแลบเลย <laughs> คนที่ด่าไฟแลบบางทีไม่จำเป็นต้องสมองไวหรอก อืมบางทีคนที่ด่าไฟแลบบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องสมองไวนะมึงจะมาชมกูกูด่าไฟแลบแล้วมึงจะมาชมกูว่ากูสมองไวไม่ได้หรอกบางทีก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากสมอง เข้าใจนะโอเคจ้ะอืมคำด่าแต่ละคำเนี่ยที่จุกๆเฉียดๆเนี่ยบางทีก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากสมองโอเคนะคะตามนั้นแหละจ้า เออเวลามึงจะมาฟาดกูจะมาด่ากูเนี่ยมึงรอให้กูฟาดกลับก่อนมึงอย่าเพิ่งไปฮะอีดอยหมึงอีซึงตึง อีหนังหมาปัญญาควาย อืมฟังรอกูฟาดก่อนสิมึงแหมมึงจะมาเล่นกับกูก็รอกูให้เล่นกลับก่อนอีฮา นี่ชีวิตดีๆเกิดมาเนี่ยเห็นไหมนะกูนั่งจิบเนี่ยโกโก้ที่นำเข้าจากประเทศบราซิลเนี่ยเห็นไหมอ่ะชีวิตดีๆตื่นขึ้นมาตอนสายๆตอนประมาณสิบเอ็ดโมงค่อยตื่นไม่จำเป็นต้องตื่นเช้าไม่จำเป็นต้องหาเช้ากินแดกค่ำ กูไม่จำเป็นต้องหาเช้าแดกค่ำชีวิตกูตื่นสบายๆสายๆประมาณสักสิบเอ็ดโมงกูค่อยตื่นบางทีบ่ายโมงกูยังไม่ตื่นเลยพอตื่นมาปุ๊บก็จิบกาแฟดำไปแก้วนึงจากนั้นมาอีกแป๊บหนึ่งสักประมาณสองชั่วโมงกูก็จิบนะอ่าโกโก้ที่นำเข้าจากประเทศบราซิลไปอีกแก้วหนึ่งเนี่ยชีวิตดีชีวิตดีๆแบบนี้เนี่ยดอยหมึงมึงมีไหมอีดอยหมึง ชีวิตดีๆแบบนี้ที่ดอยหมึงมึงมีหรือเปล่าเอ้ยชีวิตมึงมาเทียบเท่ากูให้ได้ซะก่อนอีดอยหมึง ว่าแต่ว่านะคะสำหรับโกโก้ดร.มัลลิกาอร่อยมากนะอ่าอีดอยเหมิงมึงฟังไว้นะโกโก้ดร.มัลลิกาอร่อยมากโกโก้ดร.มัลลิกานะคะจากราคาสี่ร้อยห้าสิบ จากราคาสี่ร้อยเก้าสิบดร.มัลลิกาลดให้เหลือสามร้อยห้าสิบบาท สามร้อยเท่าไหร่วะ วะทำไมเหลือสามร้อยห้าสิบวะจากราคา ฟังนะ จากราคาสี่ร้อยเก้าสิบโกโก้นะตอนนี้นะคะกำลังโปรโมชั่น flash sale ขึ้นค่ะ flash sale ขึ้นเหลือสามร้อยห้าสิบบาทซื้อห้ากล่องแถมหนึ่งกล่อง